อ่ะจะมาเข้าออเดอร์กันนะน้องๆ สักสองออเดอร์ กราฟค่อนข้างที่จะเป็นเทรนชัดอยู่นะครับ เป็นเทรนขาลงชัดๆนะครับ ก็ volume ของกราฟก็ค่อนข้างดีนะ กราฟคู่นี้นะฮะ ลงชัดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์กันนะ จะเข้าสองออเดอร์นะนะครับน้องๆ อ่า ในคอมกับในโทรศัพท์แตกต่างกันยังไงนะครับ มันกราฟเดียวกันครับน้องๆหลายๆคนถามมานะครับ เทคนิคที่พี่ไอใช้อยู่เทรดในคอมได้ไหม <coughs> เห็นพี่ไอเทรดในโทรศัพท์ซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม ก็ได้นะครับ แต่ว่าในมุมมองในคอมนะครับ มันก็จะ มันกราฟเดียวกันแต่ว่ามุมมองนะครับต่อแท่งเทียน มันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในคอมมันจะดูน่ากลัวกว่าหน่อย ตรงที่ว่า <laughs> มันจะแลแบบเป็นแท่งเรียวๆเล็ก ๆนะครับ แล้วก็ไส้จะจะมองไส้ว่าอันตรายกว่าในโทรศัพท์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเป็นแค่มุมมองนะครับ มันเป็นแค่มุมมอง เดี๋ยวพี่ไอเช็ค นิดนึงนะ เทรนมันเป็นเทรนขาลงมานะครับ ขาลงมาแต่ว่า โอเค แท่งนี้เก็บไส้นะครับของแท่ง เก็บไส้ได้หมดเลย แท่งทางด้านซ้ายได้หมดเลย นะครับ จะ เข้าเดอร์หลังแท่งนี้ไหมเดี๋ยวจะเข้าหลังแท่งนี้แหละนะฮะ เก็บไส้ได้หมดเลยครับ ก็ แต่ว่ามันห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เยอะ ห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เยอะ มันต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ในการที่จะมองในเรื่องของการ rejection มันต้อง reject ชัดครับน้องๆครับ ถ้า reject ไม่ชัดเราไปเข้าออเดอร์มันก็เสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันเกิดได้หลายหน้าอย่างที่พี่ไอว่านะ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวนะ ปล่อยมันก่อนนะครับ ปล่อยมันก่อน มันใช้ยากนะครับ <laughs> ไอ้เส้นแนวนอนเนี่ย พยายามที่จะเอาไปทาบไปอะไรให้เห็นนะฮะ อ่าไม่เป็นไร นะฮะก็ ปล่อยมันก่อน แนวนะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ มันจะพยายามลงมาหาแนวนี้แหละนะครับ มันห่างมากๆ เดี๋ยวเรารอพักตัวก่อนก็ได้นะครับ รอพักตัวก่อนก็ได้ ถ้ามันมาถึงแนวเราก็ต้องมาดูนะครับ ว่าปฏิกิริยาที่มันมาถึงแนวแล้วมันทำปฏิกิริยายังไงนะครับ อันนี้พี่ไอตีให้เห็นเฉยๆนะครับ เพราะปกติถ้าพี่ไอเทรดเองเนี่ยมันมองเห็นชัดอยู่แล้วนะครับ แนว ที่อยู่หลังฉากเนี่ยนะครับ ถึงแล้วสะดุ้งนะครับ ถึงแล้วสะดุ้งบ่งบอกว่าแนวนี้มีแรงซื้อรออยู่จริง นะครับ ทะลุไปได้นะครับ แรงเทขายชนะนะครับ ห่างเส้นไหมห่างเส้นนะครับแต่ถ้า reject แดงก็ reject ชัดนะครับถ้ากระตุกแรงเข้าครับถ้าไม่แรงไม่เข้านะครับ ปล่อยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะฮะถ้ามันไม่ชัดนะครับ ห่างไปแล้วนะครับ ไม่ควรเข้าแล้วครับปล่อยแล้วนะฮะปล่อยแล้วนะฮะค่อยๆปล่อยครับ โอเค รอนะครับแท่งนี้น่าจะเป็นการอ่าต้องดูนะครับว่ามันจะ สวนกลับขึ้นไปเลยหรือเปล่าหรือว่ามันแค่พักตัวเฉยๆถ้ามันพักตัวเฉยๆเราก็ต้องรอการ confirm ก่อนเพราะมันใกล้แนวรับเต็มทีนะครับ ถูกไหมฮะ เราต้องรอก่อนนะ มันใกล้แนวรับเต็มทีครับน้องๆครับ แนวเนี้ยนะครับแนวเส้นสีเหลืองที่พี่ไอตีไว้เนี่ยแหละนะฮะ จะเข้าออเดอร์เลยมันก็อันตรายนะเดี๋ยวพี่ไอเช็คนิดนึง อ้าวไม่ใช่ โอ้ยมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เดี๋ยวนะแหมไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันละ อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอก่อน อ่าเข้าสองออเดอร์นะครับใจเย็นนะครับมันค่อนข้างที่จะ กดดันอยู่นะรอดูที่แนวนี้ครับรอดูที่แนวนี้ อันนี้เป็นแนวหลักนะครับนี่นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ทะลุแล้วนะครับทะลุแล้ว ทะลุไหมเอ่ยทะลุแล้วนะครับทะลุแนวแล้ว รอก่อน ไม่ทะลุนะครับไม่ทะลุแนวนี้มีแรงซื้อนะครับสวนอยู่นะฮะ เราจะพิจารณาเนื้อนะครับถ้าเนื้อน้อยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะสวนที่แนวนี้แหละนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวจะรอสวนที่แนวนี้นะถ้าลงมาหาแนวอีกครั้งหนึ่งเกิด rejection ขึ้นไปนะครับจะสวนนะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นปล่อยมันครับปล่อยมัน แหม กดเข้าออเดอร์ไปที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ มาดูนะมันเคยแสดงพลังนะครับที่แนวนี้นะฮะแล้วเส้นแนวเอ่อเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มันเป็นเหมือนแนวรับแนวต้านเคลื่อนที่น้องๆมันขึ้นไป reject ที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มันก็เหมือนกับขึ้นไป reject ที่แนวต้านนั่นแหละนะครับ แล้วก็แท่งเขียวก่อนหน้านะครับแท่งเขียวเห็นไหมฮะแท่งเขียวเล็กก่อนหน้ามัน ก็เคยขึ้นไปที่จุดจุดนั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถผ่านไปได้เหมือนกันนะครับก็บ่งบอกว่าตรงโซนนั้นมีแรงซื้อ ไอ้แรงเทขายนะครับรออยู่ เราก็กดเข้าเดอร์เมื่อแท่งนี้ขึ้นไป ถึงแม้มันจะไม่แดงมันกลายเป็นแท่งพักตัวเราก็ชนะอยู่ดี นะครับน้องๆโอเคเข้าสองออเดอร์นะ อีกแท่งหนึ่งเข้าเลยไหมเดี๋ยวนะ อ่ะรอก่อนนะครับรอก่อน ถ้าแบบนี้ไม่เอานะครับถ้าแบบนี้ไม่เอานะรอก่อนครับ อ่าถ้า reject ชัดเอา อ่ะไม่เอานะครับ ปล่อยนะครับ reject ไม่ชัดนะครับ ขึ้นไปเฉยๆอย่างนั้นนะฮะ ก็ปล่อยก่อน ดูนะครับว่ามันจะพยายามลงมาทดสอบแนวรับอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันโดนแค่เที่ยวเดียวเองนะครับ เทรนมันชัดนะครับน้องๆ เทรนมันชัดนะ เทรนมันลงชัดนะฮะ มันไม่น่าจะถอดใจง่ายๆนะครับ น่าจะแค่ยกตัวขึ้นไปสร้าง อ่า สร้างไฮแล้วก็จะลงมาต่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะ ดูนะ ไม่น่าจะถอดใจง่ายๆนะครับ กราฟเมื่อลงมาทดสอบแนวใดแนวหนึ่งแล้วไม่สามารถข้ามได้นะครับ มันมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอเข้าเดอร์ sell นะน้องๆนะ รอเข้าเดอร์ sell ชนะไปหนึ่งแท่งก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ ถ้าจะเข้าออเดอร์ buy นะครับน้องๆ ถ้ามันเซตตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วเราดูแล้วว่ามัน ขึ้นต่อเนื่อง เราจะเข้าออเดอร์ buy ได้เมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อมันพักตัวให้เห็นนะครับ ถ้ามันพักตัวให้เห็นก็แปลว่ามันเซตตัวที่จะขึ้นแล้วนะครับ หรือ หรือนะครับ จะให้ชัวร์ๆก็ให้มันข้ามแนวต้านไปนู่นเลยนะครับ ค่อยไปว่ากัน นะฮะ ถ้าทรงแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันอาจจะแค่ยกตัวขึ้นไปอย่างที่ไงว่านะ สร้างไฮเฉยนะฮะ เดี๋ยวมันอาจจะลงต่อนะครับ ดูนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ แบบนี้รออย่างเดียวครับ อย่าไปเข้าบายนะครับ อย่าเพิ่งไปเข้าบายนะ ถ้าลงมาปิดปิดใต้เส้นเดี๋ยวจะเข้า sell นะครับ เข้า sell ตามเทรนหลักนะครับ มันเคยแสดงพลังนะครับ เคยลงไปทดสอบที่แนวรับครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กราฟเทรนมันชัดครับน้องๆมันไม่ผ่านแนวใดแนวหนึ่งไป มันก็จะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะลงไป ทดสอบนะครับ buy ยังไม่เข้าครับทรงนี้ อันตรายนะฮะ ถ้าจะเข้าต้องมีการพักตัวให้เห็นหรือไม่ก็ทะลุแนว ต้านนะครับ ทะลุแนวต้านเราถึงจะเข้านะฮะ โอ้โหขึ้นแรงเหมือนกันนะครับ ขึ้นแรงเหมือนกันอาจจะกลับตัวเนาะข้างล่างนี่มันก็เป็นลักษณะของ hammer นะครับ ถ้าทรงนี้ มีแนวโน้มนะครับ รอก่อนนะฮะ ดูว่าจะขึ้นไปเจอแนวต้านแล้วเป็นไง ไม่สามารถข้ามได้นะครับ เจอแนวต้านปุ๊บสะดุ้งนะฮะ อ่าแนวต้านอยู่ไหนเอ่ย อ่ะตรงจุดนี้นะฮะ อ่า ข้ามได้ไหมดูนะฮะด้านซ้ายมีแนวทับซ้อนนะครับ ข้ามได้ไหม ถ้าข้ามได้อ๋อ ห่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เยอะอีกนะครับก็ค่อยไล่ทีละจุดก่อนนะครับข้ามได้จริงนะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวจริง นะฮะ แต่ว่าค่อนข้างห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เยอะเดี๋ยวรอก่อน มีแรงขายเข้าช่วงท้ายนะครับ แรงขายจากปลายไส้แท่ง โดจินั่นแหละนะครับ ปิดได้นะครับไปได้นะฮะ อ่ะค่อนข้างห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เยอะนะครับยังไม่เข้านะครับ รอดูก่อนครับ ข้ามได้แล้วไม่ลงมาด้วยนะครับไม่ลงมา อ่า พี่ไอว่าเอาออกสักจะดีกว่าไหมจะดูง่ายกว่าไหมนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเลยนะครับกับไอ้เส้น ในเนี่ยเทรดใน เบาผ่านเบราว์เซอร์นะครับอันนี้ ดูนะครับขึ้นไปโดนปลายไส้ของแท่งทางด้านซ้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มันเป็นแนวทับซ้อนนะครับ จะกลับตัวไหมถ้าข้ามได้เก็บแนวได้ก็มีโอกาสไปต่อนะฮะ อ่าดูนะฮะ ไม่ต้องไปไล่ดูไกลมากครับน้องแนวทับซ้อนเนี่ยดูย้อนหลังกลับไปไม่เกินสักเต็มที่ก็คือ สักสิบกว่าแท่งยี่สิบแท่งอะไรแบบนี้นะฮะดูไม่เกินสามสิบแท่งนี่สูงสุดแล้วไม่ต้องไปดูไกลมากนะครับ เก็บแล้วนะครับ มันไกลเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มากเนี่ยพี่ไอ โอเคมา มัน reject ชัดด้วยนะครับมันเกิด gap นะครับข้ามแนวไปเลยนะครับ ข้ามปลายไส้ที่เล็งไว้นะครับไปนะครับแล้วก็ลงมา reject ชัดนะครับกระตุกชัดเลยก็กดเข้าออเดอร์ไป อ่ะดูซิมันห่างเส้นพอสมควรนะครับอย่างที่พี่ไอบอกนะว่าถ้าห่างเส้นมันต้องใช้ ประสบการณ์นะครับในการที่จะดูเรื่องของการ rejection นะครับว่ามันกระตุกชัดไหม มันมีแนวอ้างอิงตรงไหนไหมนะครับอันนี้ก็คือแนวปลายไส้ของแท่งทางด้านซ้ายนะครับ มันลงมาทดสอบแล้วก็ กระตุกชัดขึ้นไปนะครับก็ กดเข้าออเดอร์ไป อ่ะใช้เวลาไป ไม่เท่าไหร่นะครับพี่ไอขอ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์ก็แล้วกันนะครับก็ อ่ะ นะครับขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับมาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกัน ไม่เข้าแล้วนะครับทรงนี้รอก่อนนะครับรอก่อนมีโอกาสพักตัวแล้วนะครับเหลืออ่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยมัน มันเริ่มอ่อนแรงแล้วนะฮะรอก่อนถ้าพักตัวเดี๋ยวจะเข้าหลังแท่งพักตัวนะครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะฮะ ถ้าพักแบบนี้มันเป็นลักษณะของการพักอ่อนแรงนะครับ ก็ ไม่ต้องรอการ อ่าอ่อนแรงหรือเปล่าเอ่ย นะเป็นการพักอ่า รอจบก่อนแล้วกันนะครับรอจบก่อน อ่ะ แรงซื้อเข้าช่วงท้ายนะครับ มีแนวโน้มที่จะไปต่อไหมถ้าได้จุดเข้าที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เข้าครับแบบนี้นะฮะ มันมีแรงซื้อรออยู่ข้างล่างนะครับถ้า reject ในโซนของแรงซื้อเข้าแต่ถ้าไม่ reject ไม่เอานะครับไม่เอา ถ้าจะขึ้นต่อปล่อยมันครับ ถ้าจะขึ้นต่อปล่อยมันนะฮะ ขึ้นต่อเนื่องหลายแท่งนะครับขึ้นต่อเนื่องหลายแท่งมีแรงซื้อนะครับด้านล่าง จริงนะครับถ้าจะขึ้นต่อปล่อยมันนะครับมันไม่ลงมาในเวลาก็ไม่เข้านะครับขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับเข้าสามออเดอร์ก็แล้วกันเนาะ อ่า <coughs> ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับไม่เอานะครับแบบนี้เปิดใต้เส้นด้วยนะครับไม่เอามีโอกาสลงนะฮะ เราจะมารอดูที่แนวที่มันเพิ่งทะลุไปเนี่ยนะครับเพราะว่ามันทะลุแนวไปแล้วยังไม่มีแท่งที่กลับมาทดสอบนะครับ เราจะมารอดูที่แนวนี้นะครับ ดูนะครับดูที่แนวนี้นะ ลงมาหาแนวแล้วนะครับ ลงมาหาแนวแล้ว แท่งต่อไปนะครับถ้าลงมา reject ที่แนวเข้าเดอร์ buy ไหมไม่เข้านะครับมันลงต่อเนื่องมาสองแท่งแล้วเราจะรอดูว่ามันจะข้ามได้หรือเปล่าถ้าข้ามถ้าข้ามกลับทะลุลงมาได้ก็ รอเข้านะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต้องดูแท่งต่อไปอะครับแท่งนี้ยังเฉลยอะไรไม่ได้นะครับมันยังลงมาไม่ถึงแนว ถึงแนวแล้วนะครับถึงแนวแล้วทะลุเลยนะครับถ้าทะลุเลยแบบนี้มีโอกาสลงต่อครับ มันมีแท่งขึ้นไปทดสอบนะครับเอ้ยไม่ใช่แท่งทะลุแนวนะครับแล้วก็ ขึ้นไหม ขึ้นไหม โอเค มากดแล้วนะครับ มัน reject ลงมาพ้นแนวแล้วนะครับ แท่งก่อนหน้ามันทะลุแนวนะครับ พี่ไอรอให้มันขึ้นไปทดสอบแนว มันดันขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปเลยแนว ก็รอให้มัน reject ให้มันชัดเจนนะครับ ให้มันลงมาให้พ้นให้ถึงแนวให้พ้นแนวนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไปวินาทีสุดท้ายก่อน หมด สามสิบ นะครับ ก็ เข้าไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละออเดอร์นะครับ ค่อยๆดูแนวโน้มดูการเดินทางของมันไปแบบนี้นะครับน้องไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะรอได้หรือเปล่านะครับ วิเคราะห์ไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสามออเดอร์รวดนะพี่ไอก็ ทำกำไรพอสมควรเลยทีเดียววันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้โอเคนะ ลากันเท่านี้ก็แล้วกันวันนี้ปิด job แล้วนะครับ ไม่เข้าแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับผม